จิตคิดฟุ้งซ่านนะครับ ไม่เคยสงบสักที หา108วิธี แล้วพอปฏิบัติจริงก็ไม่ค่อยได้ผล วันนี้เรามาเรียนรู้จากกิจกรรมบำบัด เพื่อให้จิตเราผ่องใส เพื่อให้เรามีพลังกลับไปทำงาน กลับไปเรียนหนังสือ กลับไปใช้ชีวิต ได้อย่างเปี่ยมไปด้วยพลังและความสุขสงบอีกครั้งหนึ่ง เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ จิตมันวุ่นวายนะครับ ก็ต้องทำกายให้มันเหนื่อย มันจะได้ลดนะครับความคิดฟุ้งซ่านลงไป กิจกรรมแรกที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ครับ เรามาปลูกต้นไม้นะครับ เป็นกิจกรรมบำบัดที่ดีๆนะครับ อันดับแรกเลยครับ เช้าตื่นขึ้นมา เราขึ้นมารดน้ำต้นไม้นะครับ การรดน้ำต้นไม้เราได้เห็นต้นไม้ของเราเติบโต นั่นก็ทำให้เรามีความสดชื่นตามไปด้วย ในขณะเดียวกันผมมีอีกหนึ่งอุปกรณ์ตัวช่วยนะครับ นี่ครับกรรไกรนะครับ เวลาที่เราเห็นต้นไม้ส่วนไหนนะครับ ที่เก่าแก่เหี่ยวไปแล้ว หรือไม่ได้สัดส่วน เราก็ตัดแต่งกิ่งใบเขา อันนี้ก็จะช่วยให้ต้นไม้เติบโตขึ้นมาในฟอร์มที่สวยงามใหม่นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากจะชวนให้ผู้ชมที่รักได้ลองลงมือทำนะครับ จะปลูกต้นไม้เล็กๆ ในสวนในบ้านในคอนโดได้หมดนะครับ ก็ฝากไว้ว่าการจัดสวนดูแลต้นไม้นั้นเป็นหนึ่งในกิจกรรมบำบัดที่ดีนะครับ และนี่ครับอีกหนึ่งกิจกรรมบำบัดที่ดีนะครับ เราจะมีสัตว์เลี้ยงที่ช่วยให้เราเนี่ยได้พักได้ผ่อนคลาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้ามีพื้นที่หน่อยนะครับ ก็สามารถจะเลี้ยงเป็นปลาคาร์ฟอย่างนี้ หรือถ้าพื้นที่เล็กนะครับ เลี้ยงในตู้ก็จะเป็นปลาทองก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจ่อให้ดูใกล้ๆ นี่คือพวกปลาคาร์ฟนะครับ นี่เลี้ยงมาได้ยังไม่ถึงปีเลยนะครับ จากโตไซนะครับ ขนาดยาวประมาณ 3-4 นิ้วเท่านั้นเอง ที่เห็นตัวรองลงมานี่นะครับ ก็คือปลาโกเมดนะครับ เราก็สามารถเลี้ยงรวมกันได้ และที่เห็นอยู่ตรงกลางดำๆครีบหางดำนั่นคือฉลามหางไหม้นะครับ พวกนี้ก็จะช่วยเราผ่อนคลายมีความสุข และอีกหนึ่งกิจกรรมทางกายนะครับ ที่อยากแนะนำก็คือการออกกำลังกาย โดยการใช้น้ำหนักถ่วง ไม่ว่าจะเป็นการวิดพื้นนะครับ การครันช์นะครับ หรือว่าการเล่นต้นขาเล่นสะโพกก้นได้หมดนะครับ นอกจากนั้นก็ยังชวนเพื่อนๆไปทำกิจกรรมทางกายอย่างเช่น การเดินออกกำลังนะครับ หรือจะวิ่งเหยาะๆให้พอได้หอบหายใจรู้สึกเหนื่อยขึ้นมาให้ได้เหงื่อทุกๆวันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้แหละครับ จะเป็นกิจกรรมอะไรก็ได้ ที่ช่วยให้เราผ่อนคลาย อาจจะเป็นการเขียนไดอารี่บันทึกทบทวนตัวเอง อาจจะเป็นการอ่านหนังสือนะครับ ดูหนังฟังเพลง เมื่อเราสดใสเปี่ยมพลังแล้ว เราก็กลับมาทำกิจหน้าที่การเรียนการทำงานการใช้ชีวิตของเราได้อย่างดีต่อไปทุกๆวันครับ